ในที่สุด ทีมงานก็เดินทางมาถึงปากถ้ำนาคา อากาศเย็นเยือกพัดออกมาจากความมืดด้านใน ราวกับลมหายใจของสิ่งมีชีวิต พวกเขาก้าวเข้าไปอย่างช้าๆ แสงจากไฟฉายคาดศีรษะ สาดส่องไปเผยให้เห็นภาพที่น่าทึ่งและน่าขนลุกในเวลาเดียวกัน ผนังถ้ำทั้งหมดไม่ได้เรียบเนียน แต่กลับมีร่องรอยแตกเป็นลายเกล็ดขนาดใหญ่ สะท้อนแสงไฟเป็นประกายระยิบระยับ มันดูราวกับว่า พวกเขากำลังเดินอยู่ภายในลำตัวของอสูรกายที่กลายเป็นหิน และในขณะที่ด็อกเตอร์ศศินากำลังเอื้อมมือไปสัมผัสกับผิวหินที่โค้งงอราวกับลำตัวงูยักษ์นั่นเอง ทันใดนั้นก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้น มันไม่ใช่เสียงหินถล่ม ไม่ใช่เสียงลม แต่เป็นเสียง ฟู่ ที่ก้องกังวานไปทั่วทั้งโถงถ้ำ เป็นเสียงที่หนักแน่นและทรงพลัง ราวกับเสียงลมหายใจที่ถูกพ่นออกมาจากสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาที่ซ่อนตัวอยู่ในความมืดมิดเบื้องลึก ทุกคนหยุดนิ่ง หัวใจเต้นระรัว นี่คือการทักทายครั้งแรกจากเจ้าของสถานที่ที่แท้จริง